หน่อยว่ามันไปนำคลอง
บ่ได้เฮ็ดเด้ ปีกาย
ฮะ
บ่ได้เฮ็ด
บ่ ไปนำคลอง
ไปบ่
บ่ไปดอก มื้อนี้มันไปลงเกือบมันเบิด ปีลงมา
ลงเลย ลงแท็กเลยแล้วนะ ลงคลองแท็กมันนะ
ลอยไปเลย เห็นคันไหนก็ไปนำกันเบิด
ไป
ส่วนควันนี่มาข้างเพื่อนมันไปเลยเนี่ย
เนี่ย
มันเห็นว่านะข้างกัน
สวัสดีครับ อยู่กับนายเท่กุดันร่มไทยแชนแนลครับผม ยูทูบที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรเนาะ ครับ ช่างแดงกำลังไล่เหล็กไหลครับ ใส่เหล็กไหล เอามันลงกลางไงช่างแดง นี่มันเลยคลอง <laughs> เลยมาทางนี้บ่ได้เด้
เลยมาทางนี้ผมเขาทางแท้เด้เนาะ
เกี่ยวบ่ได้ แก้ใหม่เด้ สูตรฟางลงกลาง
มันไกลเลยกล้อง กล้องมั่วเลยเว้ย ไปห้อย มันห้อย ไปห้อย
เบิ่งดากก็ปาดออกเรียบร้อยครับ ปาดบ่ค่อยหลายปานใด ไปลองเบิ่งก่อน ปกติต้องปาดเนาะ เกียร์ดันก็เหลือล้อมเหล็ก ล้อมเหล็กครับ ก็เสร็จ นี่ครับ ตัวนี้บ่ได้ตัดออกครับเหล็ก ผ่าแค่ให้มันใบเกลียวลงได้ ขวดอยู่ดอกคอ 16 15 ถึง 16 ครับ ช่องว่าง ประมาณนี้ เดี๋ยวหมุนให้ดูครับ หมุนดูเลยนะครับ ถอดนิ้วก็ถอดประมาณนี้ครับ หมุนให้เบิ่งไปเรื่อยครับผม ก็สวยบ้างไม่สวยบ้างครับ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จครับ ล้อมเหล็กมันก็จะดูสวยกว่านี้ครับ เสื่อมหมดแล้วครับ ช่างแดง ช่างดูไบ บ่เสื่อมแต่ระเบิดครับ แนวเป็นเหล็ก <laughs> ครับ ขั้นตอนล้อมเกลียวครับ แต่มาเริ่มตรงปลายมันครับ ตรงปลายเกลียว ฉีดมาริมในก็ได้
นี่
นี่ละ
ปรุงอะ ไม่นี่บ่
อ่ะ เลย ดีป่ะ
นี่เด้อ แต้มซะก่อน
เดี๋ยวถ่ายให้ดูยาวๆ นะครับ สังเกตเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง วิธีถอดนิ้ว ก็สังเกตเบิ่งเอาครับ
นี่
ชุดใบเกลียวพร้อมเกี่ยวเราก็มีขายครับ ก็สนใจสั่งได้ครับผม 0880431469 ครับ หรือทักมาในเพจรถเกี่ยวข้าวน้อยอุบลราชธานีนะครับ
พอ พอ ไม่ยังขีดนะ
เห็นบ่
ปลาเทิงครับ
อาบหลังเลย หมดลงไปหลังเลย ทั้งๆ กับฟอกเต็มเลย เสียบไปก่อน
นี่บ่
จี๊ดจี๊ดดีเนาะตู้
แห้งเลย
จี๊ดจี๊ด ครับ มาใส่อีกข้างหนึ่งครับ เป็นด้านขวามือ
อีกบ่เนาะ จังแต้มเนาะ จังไ
เหลี่ยมใหม่บ่
เกียร์ตัวนี้ซอยไว้จังหน่อย
ง่ายออกก็ได้
หึ
ถ้าทางง่ายออกก็ได้ เออ
บ่นี่มันขาดนี่
นี่แหละเอาเขาทางง่ายไปเลย
เออ
เออ นี่ละ ทำนี่ละ ขานี้มันได้นะใบเกี่ยวมัน ขานั้นมันขาดน้อยหนึ่ง พอเอา ได้อยู่บ่
ถอยหลังเลย
อ๋อ ใช่ไหม ตัดออกเลย ตัดออกบ่ ตัดออกโลด เดี๋ยวๆ เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็ไล่แน่นครับผม ไล่แน่นก็เสร็จครับผม คันนี้ก็ปากคอตูดครับ ตู้บ่ได้เฮ็ด นะครับ ลักษณะการต่อก็เอามาทาบด้านในครับ ทาบด้านในเกลียวเดิมครับ เกลียวเดิม วัดช่อง 15 ถึง 16 เซนครับ ประมาณนี้ครับ นี่ก็คอสปริงครับ เสร็จเรียบร้อย พร้อมกระโดดครับตัวนี้ ครับ ยังบ่เห็นดอกพี่น้อง อยู่ไหน เอ้า ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม